บทนำ เวลาที่ทุกคนรอคอยในที่สุด ก็ถึงเวลาที่ทั่วทั้งภูมิภาค ต้องจับตามองข่าวลือที่แพร่สะพัดไปทั่วอาเซียนเกี่ยวกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จากรัสเซียที่มีรายงานว่าอาจถูกส่งมอบให้ประเทศไทย ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ได้สร้างความตื่นเต้นและคำถามนับไม่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นจริง หรือเพียงข่าวลือแต่สิ่งนี้คือประเด็นใหญ่ที่อาจเปลี่ยนโฉมยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทยไปตลอดกาลวันนี้เราจะมาเปิดเผยความจริงทั้งหมด เจาะลึกทุกมิติทั้งทางการเมืองเทคโนโลยีความร่วมมือด้านทหารและแรงกดดันจากมหาอำนาจโลก เอส สี่ศูนย์ศูนย์ คืออะไรและทำไมจึงทรงพลัง ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ Triumph เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับว่าเป็นหนึ่งในระบบที่ทรงพลังที่สุดของรัสเซียและอาจกล่าวได้ว่าดีที่สุดในโลกณเวลานี้จุดเด่นของมันคือความสามารถในการสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศได้แทบทุกชนิดตั้งแต่เครื่องบินรบล่องหนอย่าง เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า ไปจนถึงขีปนาวุธร่อนความเร็วสูงและแม้แต่ขีปนาวุธบอลลิสติกระยะกลางสิ่งที่ทำให้ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ แตกต่างคือเรดาร์ตรวจจับหลายชั้นที่สามารถตรวจพบเป้าหมายได้ไกลถึง หกร้อย กิโลเมตร และระบบยิงที่สามารถจัดการกับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันรวมถึง การใช้ขีปนาวุธที่มีระยะยิงสูงสุดถึง สี่ร้อย กิโลเมตร หากประเทศไทยได้ครอบครอง เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จริงจะหมายความว่าประเทศเราจะมีเกราะป้องกันทางอากาศที่ครอบคลุมแทบทั้งประเทศในทัน ไทยกับความสัมพันธ์ทางทหารกับรัสเซีย แม้หลายคนจะมองว่าไทยมีความสัมพันธ์ทางการทหารแนบแน่นกับสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรตะวันตก แต่ในความเป็นจริงความสัมพันธ์ไทย รัสเซียในเชิงยุทโธปกรณ์ก็ไม่เคยขาดหายไปย้อนกลับไปหลายสิบปีไทย เคยจัดซื้ออาวุธและเทคโนโลยีทางการทหารจากรัสเซียทั้งในรูปแบบเฮลิคอปเตอร์ขนส่ง และเทคโนโลยีทางเรือรบที่สำคัญการเจรจาระดับสูงด้านความมั่นคงระหว่างสองประเทศยังคงมีต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษที่ผ่านมารัสเซียพยายามขยายตลาดอาวุธมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไทยคือหนึ่งในประเทศที่ถูกจับตามองดังนั้นข่าวลือเรื่อง เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จึงไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ทำไมปี สองพันยี่สิบห้า จึงถูกพูดถึง หนึ่งในคำถามสำคัญคือทำไมปี สองพันยี่สิบห้า จึงถูกระบุว่าเป็นปีที่ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ อาจถูกส่งมอบให้ไทยสาเหตุหลักมาจากสามปัจจัยใหญ่หนึ่ง ความต้องการยกระดับการป้องกันประเทศของไทย หลังจากสถานการณ์ความตึงเครียดในภูมิภาค โดยเฉพาะการแข่งขันด้านอาวุธของประเทศเพื่อนบ้านไทย จึงต้องหาทางรักษาสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ สอง ตารางการส่งมอบของรัสเซีย ปัจจุบันรัสเซียได้ส่ง เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ให้หลายประเทศแล้ว เช่นจีน อินเดีย และตุรกีทำให้มีการคาดการณ์ว่าช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปคือจังหวะที่รัสเซียจะเปิดตลาดใหม่ในอาเซียน สาม การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และเศรษฐกิจไทยอาจหันมามีความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์กับรัสเซียมากขึ้น เพื่อลดการพึ่งพาอาวุธจากตะวันตกที่มักมาพร้อมเงื่อนไขทางการเมือง ความสามารถที่น่าทึ่งของ เอส สี่ ศูนย์ เพื่อให้เข้าใจชัดเจนขึ้น เรามาดูความสามารถเชิงเทคนิคของ S สี่ศูนย์ศูนย์ เรดาร์ตรวจจับหลายชั้น สามารถตรวจพบเครื่องบินล่องหนที่ถูกออกแบบมาให้เล็ดรอดระบบเรดาร์ทั่วไปยิงได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน สามารถสกัดได้มากกว่า สามสิบหก เป้าพร้อมกันโดยใช้ขีปนาวุธที่แตกต่างกันตามระยะทางครอบคลุมรัศมีป้องกันกว้างใหญ่ หากติดตั้งในพื้นที่ยุทธศาสตร์เช่นกรุงเทพ หรือชายฝั่งทะเลจะสามารถคุ้มครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศสกัดขีปนาวุธความเร็วสูง สามารถรับมือภัยคุกคามในอนาคตได้ไม่ใช่แค่การโจมตีทางอากาศในรูปแบบดั้งเดิมความสามารถเหล่านี้ ทำให้หลายประเอแรงกดดันจากมหาอำนาจโลกหากไทยตัดสินใจซื้อ S สี่ศูนย์ศูนย์ จริงหนึ่งในอุปสรรคใหญ่คือแรงกดดัน จากสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร เนื่องจากสหรัฐเคยคว่ำบาตรตุรกีหลังจากจะซื้อ S สี่ศูนย์ศูนย์ มาแล้ว โดยอ้างว่าระบบนี้อาจทำให้ข้อมูลความลับของเนโตรั่วไหลไปถึงรัสเซียสำหรับไทยสหรัฐ อาจใช้กลไกการเมืองเศรษฐกิจ หรือแม้แต่การทหารในการกดดัน เพื่อไม่ให้ไทยก้าวเข้าสู่ขั้วของรัสเซียมากเกินไปแต่ขณะเดียวกันไทยก็อาจเลือกเดินเกมสมดุล โดยการรักษาความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่ายเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศ ผลกระทบต่ออาเซียนและภูมิภาคหากไทยได้ S สี่ศูนย์ศูนย์ จริงผลกระทบจะไม่หยุดอยู่แค่ภายในประเทศแต่จะสะเทือนไปทั่วทั้งอาเซียน สร้างสมดุลทางทหารใหม่ ประเทศเพื่อนบ้าน เช่นเวียดนามอินโดนีเซีย และมาเลเซียอาจต้องปรับแผนยุทธศาสตร์ใหม่ การแข่งขันสะสมอาวุธอาจก่อให้เกิดการเร่งจัดหาอาวุธขั้นสูงมากขึ้น ในภูมิภาคอิทธิพลทางการเมือง ไทยจะถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่ทรงพลังยิ่งขึ้นในเวทีความมั่นคงภูมิภาค ข้อเท็จจริงและความเป็นไปได้ แม้จะมีข่าวลือมากมายแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลไทย หรือรัสเซียอย่างไรก็ตามแหล่งข่าววงในบางรายระบุว่ามีการเจรจาในระดับไม่เป็นทางการเกิดขึ้นแล้ว โดยมุ่งเน้นไปที่การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ เช่นการค้าพลังงานและการลงทุนหากปีนี้เกิดขึ้นจริงปี สองพันยี่สิบห้า อาจเป็นปีที่ประวัติศาสตร์ไทยถูกเขียนใหม่อีกครั้ง บทสรุปคำตอบที่ทุกคนรอคอย ข่าวลือเรื่องการส่งมอบ S สี่ศูนย์ศูนย์ ให้ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า อาจเป็นจริงหรืออาจเป็น